การทำนายได้รับการนิยมหลายวิธี มีการเรียงไพ่แบบกางเขน Celtic การเรียงไพ่แบบต้นไม้แห่งชีวิต ตามความเชื่อของชาวยิว รวมทั้งการเรียงไพ่ตามวัน เดือน ปีเกิด และการเรียงไพ่ตามแบบความฝันของผู้ต้องการทราบคำพยากรณ์ แต่ไม่ว่าจะเรียงรูปแบบและเทคนิคการทำนายอย่างไรสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ความหมายของไพ่และรูปสัญลักษณ์ต่างๆ ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับจะมีจำนวน 78 ใบ ก็แบ่งเป็น2กลุ่มคือไพ่ชุดหลักมี 22 ใบ ไพ่ชุดรองมี 56 ใบ คำว่าอาคาน่าก็มีความหมายว่าความลับอันยิ่งใหญ่ เป็นในชื่อไพ่ชุดรองที่เขาเรียกว่า Minor Arcana Arcana ก็คือความลับอันยิ่งใหญ่ อ้างถึงความลี้ลับแห่งสรรพสิ่งในจักรวาลและธรรมชาติดังนั้น ในหน้าไพ่แต่ละใบจะถูกวาดภาพประกอบที่แสดงถึงการดำเนินตามเส้นทางแห่งชีวิตและโลกที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ประกอบไปด้วยจิตวิญญาณ สัมพันธภาพระหว่างชีวิตต่อชีวิต และสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราไพ่ชุดหลักบ้างก็เรียกว่าไพ่ชุดใหญ่ ก็ประกอบไปด้วยไพ่จำนวน 22 ใบ คือที่จริงก็ 21 เป็นไพ่จริงและอีกหนึ่งใบก็คือโจ๊กเกอร์ เรียกว่าฟู ฟูก็คือหลอกลวง เป็นเลข0มันเป็นสัญลักษณ์ไพ่ใน 22 ใบนั้น เป็นสัญลักษณ์แทนดวงดาวทั้ง 10 และจักรราศีทั้ง 12 รวมกันทั้งหมด 22 ใบ ไพ่แต่ละใบใช้เรื่องราวแห่งจักรวาลเพื่อมาปรับใช้กับชีวิตของมนุษย์ เครื่องหมายต่างๆบนไพ่บอกถึงจินตภาพ ด้านอารมณ์ความรู้สึกและความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างไพ่แต่ละใบ แต่ความหมายของไพ่นั้นจะกล่าวแต่เพียงภาพรวมเท่านั้น การตีความหมายที่แม่นยำนั้นจะต้องอาศัยทักษะและประสบการณ์ รวมทั้งสมาธิจิตของผู้พยากรณ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไพ่ชุดหลักนี้จึงเป็นไพ่ที่สำคัญและมีผลต่อการทำนายชะตาชีวิตมากที่สุด เพราะจะเป็นจุดเปลี่ยนของวัฏจักรชีวิตมนุษย์ นี้ก็อยู่ในไพ่ชุดหลัก